สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องน้องมน Channel เช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องมนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูงานแต่งงานซึ่งเป็นประเพณีของชาวละว้าของเรานะคะ ซึ่งแต่งกับคนกะเหรี่ยงที่อยู่อีกต่างประเทศนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะข้ามประเทศไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามน้องมนไปนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ
โอ้ทุกคนระยะทางและเขตแดนไม่อาจขวางกั้นนะคะ ความรักของคนสองคนได้เลยนะคะ
มีใครบ้างตรงนี้ ลูกหลานมา นี่คือเส้นทางที่เราไปในวันนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะโหดหน่อยนะคะ ว้ายนี่นะคะ ก็จะชันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าฤดูฝนนะคะ ก็จะมายากมากนะคะ ต้องใส่แบบโซ่นะคะ ใส่รองเท้าให้รถนั่นเองนะคะ <laughs> นี่ทุกคน อีกแล้วทางโหดอีกแล้ว อันนี้คือ จะ อันนี้คือลงดอยดิ่งมากเลยนะคะ ทางโหดโหดกว่านี้อีกไหมการไปรับเจ้าสาวครั้งนี้นะคะ ข้างหลังนะคะจะเป็นยังไงนะคะ ในการไป โหดไหมทุกคนโหดไหม โหดไหมบอกหน่อยโหดมากโหดไหมมากค่ะ โอ้ สุดยอดมีชีวิตชีวานะคะ สร้างสีสันนะคะในการไปรับเจ้าสาวนะคะ
ทางยังมีโค้งข้างล่าง
นี่นะคะ ทุกคนเราก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ อันนี้คือหมู่บ้านที่เรามารับเจ้าสาวนั่นเองนะคะ เจอสาวอาบน้ำสาวอาบน้ำค่ะทุกคน สภาพการพิธี
อุ้ยมีบทข้างบนด้วยนะทุกคน
นี่อยากไปดูโบสถ์
นี่นะคะ การเป็นอยู่นะคะก็จะยังคงธรรมชาติและยังคงดั้งเดิมนะคะ นี่บ้านเรือนยังสวยงามนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็อากาศก็ยังหนาวมากนะคะ ตรงนี้ยังหนาวมากเลยนะคะ นี่น้ำค้าง น้ำค้างเต็มพื้นเลยทุกคนน้ำค้าง นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งพม่านั่นเองนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเยือนนะคะ แล้วก็ได้มาเห็น การเป็นอยู่นะคะ มีบ้านอยู่ประมาณ 7 ถึง 8 หลังคาเรือนนั่นเองนะคะ เวลาจะกินอะไรนะคะ ก็กับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็แลกกันสามารถแลกกันกินได้นะคะ บ้านไหนมีอัน บ้านไหนนะคะ ที่มีผักอีกแบบนึงเราก็มาแลกกับบ้านที่มีผักอีกแบบนึงอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะแลกกันแบบนี้นะคะ บ้านก็ยังคงดั้งเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมนถ่ายให้ดูนะคะ นี่ นะคะทุกคนบ้านยังสวยมากนะคะ ตรงนี้ส่วนมากก็จะยังเป็นกะเหรี่ยงนะคะ เป็นกะเหรี่ยงทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เด็กๆตรงนี้สดใสมากนะคะ การแต่งหน้ายังคงเป็นธนาคารนะคะน้องเขาชื่ออารีนะคะ น่ารักมากเลย น้องมนก็จะชอบบ้านเขามากนะคะ <laughs> เข้ามาดูนะคะ นี่นะคะ เราก็มาถึงทางนี้นะคะ ประมาณ7 โมงกว่านะคะ ก็ยังเห็นนะคะพระอาทิตย์คือยังไม่ขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนตรงนี้หนาวมากนะคะ ขนลุกเลยทุกคนแล้วก็เมื่อกี้น้องมนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าตรงนี้นะคะยังมีน้ำค้างแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็อากาศก็ยังหนาวมากเลยนะคะ ประมาณ8 องศานั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องมนพาไปดูเจ้าสาวนะคะ ไปไม่ถึงตัวเจ้าสาวสักทีนะคะ เดี๋ยวน้องมนพาไปดูเจ้าสาวนะจะสวยขนาดไหนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือบ้านเจ้าสาวนะคะ ที่เรามาในวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องมนต์พาไปดูนะคะ ว่าเจ้าสาวคือคนไหนนะคะ อันนี้คือบ้านเจ้าสาวนั่นเองนะคะ นี่นะคะ คนนี้ก็คือเจ้าสาวนั่นเองนะคะ หลานเนาะ นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ก็คือเจ้าบ่าวของเราในวันนี้นะคะ เจ้าบ่าวก็คือคุณลุงของน้องมนต์นั่นเองนะคะ วันนี้น้องมนต์ก็มาส่งคุณลุงของน้องมนต์นะคะ มา รับเจ้าสาวของตัวเองนะคะ เพื่อรับกลับบ้านไปอยู่ที่หมู่บ้านรักไทยของเรานั่นเองค่ะ เจ้าสาวสวยมากนะคะ ค่ะเราก็จะเอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ มานั่งคุยกันแล้วก็ รับขวัญทั้งคู่โดยการมัดมือนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ประเพณีของชาวละว้านะคะ เวลามาขอสาวนะคะ เขาก็จะมีหมากพลูนะคะ แล้วก็มีชานั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำอ้อยน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ
Lak song bucah de lak song bucah ka
แล้วก็ ดอกไม้นั่นเองนะคะ
Nak bucah kawin ah. Kamera. Okey.
น้ำฮักกันนงเยอะ น้ำฮักหนึ่งเยอะ อันงืมปกติในตะไคร้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นการมัดมือรับลูกเขยนะคะ แล้วก็การมอบลูกสาวให้กับเจ้าบ่าวนั่นเองนะคะ อันนี้คือการแกล้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นเองนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นญาติทางฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เยอะมากในวันที่ที่มากับรถนะคะ ก็จะมามัดมือเพื่อรับขวัญเจ้าสาวนะคะ รับกลับบ้านนั่นเองนะคะ ก็จะมัดกันทุกคนเลยนะคะ เส้นประตูเงินประตูทองนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะออกไปด้วยกันได้ไหมนะคะ <laughs> รอดูนะคะ เจ้าบ่าวจะพาเจ้าสาวไปได้หรือเปล่านะคะ
ไม่ให้ไป
<laughs>
คือมาตีมาชมกันบ้า
นี่ มีค่าผ่านทาง
มาเปรี้ยวได้เลย
มีค่าผ่านทางนะคะ จะได้ออกไหม
มาโกเชียเปียตัวลูกเบี้ยวกันนาลูกเบี้ยว
ยังไม่หนักก็ยังไม่ให้ไปนะคะ
โกเชียแบบเปียเลยเมียขี้มันป่าได้ไหม ป่าป่ามายาเทียมเมียขี้ သူကပြေတော့လို့ရပြီဒါဆိုသူပြပဲပြေလို့မရမြေခင်ပြန်ပါဘူးပြေတယ်မော်ကြောက်ငါဘာကွင်းဖုံးငါက မရဘူးသူဟာကဖြစ်ပြီရှာကဖြစ်ပြီ
อ้าวไปได้ไปได้นะคะคราวนี้ นั่นแหละมันต้องอย่างงี้
เอาหน้าไอ้เขียวเข้าไปด้วย
กินไหม ไฟสั้นเนอะ บรรยากาศทางนี้นะคะ ยังดีมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ยังหนาวมากๆนะคะ ทางที่ที่อื่นนะคะ ก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ แต่ตรงนี้ยังหนาวมากเลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการทำไร่ทำนาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวน้องมนจะพาลงไปดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูทางนี้นะคะ มีเด็กๆเล่นน้ำด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ไหลมาตามภูเขานั่นเองนะคะ เป็นน้ำธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ เวลาจะอาบน้ำเขาก็มาอาบน้ำกันตรงนี้ด้วยนะคะ อาบน้ำตามลำคลอง เย็นไหมทุกคน เย็นไหม เย็นไหม เย็นมาก นี่นะคะ ทุกคน น้ำก็จะใสแบบนี้เลยนะคะ น้ำอันนี้นะคะ ก็จะมาจากภูเขานั่นเองนะคะ เป็นน้ำที่ไหลมาตามธรรมชาตินะคะ นี่ทุกคนสวยมากนะคะ นี่นะคะ น้องมนให้ดูนะคะ น้ำใสมากเลยนะคะ แนวยาวลงไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องมนนะคะ จะลองสัมผัสน้ำที่นี่ดูนะคะ ว่าจะเย็นขนาดไหน เย็นชื่นใจขนาดไหนนะคะ เพราะว่า ว้าว เย็นมากนะคะทุกคน น้ำใสมากเลยนะคะ แล้วก็มีแบบ มีปลาเล็กๆด้วยนะคะ มีลูกอ๊อดด้วยอ่ะ อีเวยเย็นไหม เย็นไหม
เย็น ไอ้วัน เอาไป ไอ้วัน สนุกมากเลย โอ้ย เย็นอ่ะ
น้ำใสมากเลยนะคะ เฮ้ย ใสมากๆเลย น้ำใสสุดยอดเลยนะคะ อันนี้เราก็จะรับเจ้าสาวมาที่บ้านเจ้าบ่าวแล้วนะคะ หลังจากนี้เขาก็จะรับขวัญเจ้าสาวเข้าบ้านนั่นเองนะคะ
นี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะที่เรามางานแต่งวันนี้นะคะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะน้องมนก็ จะมาบอกนะคะ ทุกคนความรักนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ ไร้พรมแดนนั่นเองนะคะ แต่ละคนนะคะก็จะอยู่กันต่างประเทศนั่นเองนะคะ ซึ่ง เจ้าบ่าวนะคะจะอยู่หมู่บ้านรักไทยนะคะ ส่วนเจ้าสาวก็จะอยู่อีกฝั่งประเทศพม่านะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีอยู่ประมาณ 7 หลังคาเรือนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีแต่กะเหรี่ยงนะคะที่อยู่ทางนี้นะคะ แต่ว่าจะอยู่ในเขตของประเทศพม่านั่นเองนะคะ เราก็จะข้ามมานะคะ เพื่อจะมารับเจ้าสาวกลับบ้านไปอยู่ที่หมู่บ้านรักไทยของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นความรักที่ไร้พรมแดนนะคะ ทุกคนวันนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศงานแต่งนะคะ น้องมนก็จะขอตัวลาไปตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ตรงจุดเล็กๆตรงนี้นะคะ จะเป็นหมู่บ้านแม่ออหลวงนะคะ ซึ่งเรากำลังจะไปที่ตรงนั้นนะคะ ทางโหดมากนะคะทุกคน